สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับน,น้อยอีกเส้นเก่าเส้นเคยเนาะวันนี้เราจะมาอัดเพลงของสุริศักดิ์เพลงทำอิดของชีวิตเพิ่นเนาะอัดเพลงเพลงแรกของชีวิตเนาะอัดเพลงแรกซิกเแรกซิกเกิลแรกแต่แต่งโดยไทยเกอร์ตะก,กอกเข้ามาสัมผัสห้องอัดอาจารย์ฟกอันนี้ห้องอัด ที่คนกําลังนิยมสมัยนี้ตอนนี้ที่ลุงปรบาบังทานแบบน้าแม่กดกันแม่ป้าสงภูมิปากแม่ใหญ่บังบังเหมือนกันอันนี้สตูดิโอของไอ, <coughs> อ,อ้พบนูนี่ห้องมนังคาอภิญโอ้ยเรียนแบบโพดนู ตัวเป็นห้องอัดที่ใหญ่พอสมควรนี่ขึ้นจะดูเลยเดี๋ยวนี้กําลังกําลังฮิตเนาะกําลังนิยมห้องอัดของไอ้พุคนมาอัดเพลงลพอสมควรห้องกําลังทานี่แต่เซาอัดเพลงอยากกินข้าวกลัง เขาไปห้องอัดแล้ววันนี้นะนี่อาจารย์ผมจัดการให้ใช่อะให้ผมกลับโฮมเอนได้ตัวพบเลยเนี่ยตัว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 ผมนี่ในห้องเขาเป็นอะไรนแล้วไม่โอเคเลยโอเคโอเคโอเคโอตั้งกุ๊บด้วย จะสามารถสามันลมเหล่าได้แต่ว่าบบวให้เสียงเดอจะกสั่สงียน,นเดี๋ยว,ยวนี้กำลังกำลังบวมเสียงคอก่อน <c oughs> ดูนแลเด็กที่เจ้าทิ่อ้า ไปจกเป็นจอไก,ใก่ใจคือบอลลูเวลาผ่านไปใจยังเจ็บสั่นเตือนบอเคยลืมมือที่เจ้าเหตุการณ์เจ้าห่วงเขาเอาความเจ็บปวดมาแทนเอ็กข้างสายเป็นแทนข้างในที่บ่มีภัยสิเอาไปอัดเพลงแล้วเราจะไปททย MV พร้อมเนาะ มาบูชิงเสี่ยเราบูชิงบ่เคยเป็นองเจ้าเองเอาไว้กว่าสิผ่านมาได้ในแต่ละวันบ่มีบาดแผลแต่หมดหมดบาดการทางใจอ๋อแม่นหินอ๋แม่นดินอ๋แม่นทรายในก้อนหัวใจของคน สวัสดีทุกคนดูนี่เขาก็อัดเพลงแล้วแล้วเนาะอัดเพลงกันทีเฮม้อยแล้วดูนี่เขาก็มาจะมาถ่ายเอ็มวีเพลงขออัดออกมาแล้วเนาะขอ,ออัดเพลงเป็นสำเร็จทีเบร้อยแล้วดูนี้จะมาถ่ายเอ็มวีหลังจากอัดเพลงแรียลก็จะรักบกมีนิดนึงนี่กำลังถ่ายเอ็มวีเพลง นี่กับไอ้บ่าวสุลิศักดิ์เมื่อันนี้เป็นสละเวลาอยู่ทางเมืองพนทองพนลงมาเนาะมาอัดเพลงแล้วก็ถ่ายคลิปพร้อมเพลงนี้เันจะปล่อยทาง่องยูทู e หิงห้อยสตูดิโอเนาะหิงห้อยชแน,นลแล้วเดี๋ยวนี้ เดี <crew> ๋ยวเพลงนี้ซ่อมได้จักเดือนละโอก็ซอมเดือนปลายได้อ้ายอืซอมนปลายแล้วประมาณซเดือนปลายก่อนที่ได้ซันนีนี่ก็เเวลาดนเพราะว่าอยู่ใกล้เด้จักชั่วโมงชั่วโมงโอ้เดินทางระยะ7ชั่วโมงถึง8ชั่วโมงได้รถจักนี่อือโอ้ยลําบากมื้อนี้ถือว่าอัดเป็นทีมเนาะก็มาถ่าย MV พร้อมโอเคแล้วถ้าเบิ่งตอนต่อไป ທทางซองร์ฮि่งฮ้อยสตู ored มา a t e t h a r u campscaung ជើពុ៚ថាជីម្ថ្ថេ៍� caring ม้อเนาะทุกคนเพลงของซีรดส์แรกในชีวิตเนาะมีคนได้อัดเพลงนี้แต่งโดยไทเกอร์ตุอกน เพลงนี้ก็จะปล่อยประมาณเดือนห้านเนาะอันนี้เบื้องล่างเพลงแรกของสุริศักหาฟังไวๆนี้เนาะทางยูทูบหิงห้อยสตูดิโอ บาทุกคนสําหรับคลิปนี้จะได้จบเพียงทนี้เนาะพบกันใหม่ในคลิต่อไปด้